อย่าทำพฤติกรรมแบบนี้ถ้าไม่อยากแอร์พังมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ พฤติกรรมที่ทำให้แอร์พังมีดังต่อไปนี้ครับ 1. ไม่เปลี่ยนไส้กรองแอร์ ควรถอดตรวจสอบ หรือควรเปลี่ยนทุก 6 เดือนถึง 1 ปีครึ่ง หรือ 10,000 ถึง 30,000 กิโลเมตร แล้วแต่ชนิดของกรองแอร์ เนื่องจากไส้กรองแอร์เป็นที่ดักจับฝุ่น และเป็นที่เก็บสะสมกลิ่นภายในรถ ถ้าไม่เปลี่ยนจะทำให้แผงแอร์สกปรกอุดตันได้ง่ายครับ 2. เปิดช่องรับอากาศจากด้านนอกเข้ามาภายในรถ ฝุ่นควันจะเข้ามาถูกดูดเข้าไปในระบบแอร์ทำให้กรองแอร์และแผงแอร์สกปรกอุดตัน และทำให้แอร์ทำงานหนักครับ 3. ปิดหน้ากากแอร์จะทำให้เกิดความชื้นในช่องแอร์ 4. ห้ามนำสารระเหย เช่นน้ำหอมหรือการบูรไว้ในรถ เพราะจะเป็นตัวจับฝุ่นและความชื้นจะส่งผลให้ตัวแอร์มีกลิ่นเหม็นอับ และแผงแอร์อุดตันเร็วขึ้นครับ 5. เปิดแอร์ก่อนสตาร์ทและไม่ปิดแอร์ก่อนดับเครื่องยนต์ จะทำให้ไดชาร์จถูกแรงไฟฟ้ากระชากอย่างรุนแรง ในกรณีของรถรุ่นใหม่ อาจจะไม่จำเป็นต้องปิดแอร์ก่อนดับเครื่องยนต์แล้ว เนื่องจากรถยนต์รุ่นใหม่ ได้ใส่ระบบตัดการทำงานของระบบไฟฟ้าอื่นๆ เมื่อกำลังสตาร์ทเครื่อง และระบบแอร์จะทำงานหลังจากเครื่องยนต์ทำงานแล้ว 2-3 วินาที ถ้าจะดับเครื่องก็ไม่จำเป็นต้องปิดแอร์ครับ 6. เปิดแอร์เย็นไป เปิดหน้าต่างแล้วเปิดแอร์จะทำให้แอร์ทำงานหนักและพังง่ายครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K-Motors สวัสดีครับ